อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ไซเพลย์นะครับ พี่การจากไซเพลย์จะมารีวิวเกม Kritika นะครับ เกมออนไลน์อันดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้บน mobile นะครับ หน้าตัวละครก็จะมีอาชีพให้เลือกนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ เขาก็จะแบ่งไปตามฤดูกาลนะครับ อ่า เดี๋ยวจะ สร้างใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็น เลือกตัวละครหลัก ตัวละครหลัก ตัวละครหลักให้เป็นตัวนี้ อ่า ต้องสามหกขึ้นไป ถ้าเรามีตัวละครหลักเนี่ย อี เอ็กซ์ พี จะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไป สร้างตัวละครกัน ตัวนี้จะเป็น ดาบแล้วก็หมัดนะครับ skill ตัวนี้จะเป็นดาบลอยนะครับ แล้วก็ปืน ก็จะเป็นโจมตีแบบ รวดเร็ว ใช้ดาบเก่ง ใช้ปืนเก่ง ใช้อาวุธเยอะ อันนี้ก็จะเป็นเคียวแวมไพร์ นี่จะเป็นซามูไรนะครับ ใช้ดาบสองเล่ม ดาบคู่แล้วก็ ดาบใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดาบคู่ ตัวนี้ตีเร็วมากครับ แต่ damage แล้วก็ตัวบาง ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆนักเวท โจมตีวงกว้างแล้วก็ใช้ปืน ครับ ค่อนข้างจะเล่นง่ายครับ แต่ตัวนี้ไม่รู้ว่ามี skill สถานะอะไรหรือเปล่าที่สามารถป้องกัน skill ได้เห็นตีไม่ค่อยจะโดน อันนี้ก็เคียวเหมือนกัน ไหนเคียวหมูรู้สึก จะลอง คู่ ตัวนี้โหดครับ ตัวนี้ ตีแรงครับ อ่าเดี๋ยวมา สร้างสักตัวแล้วกัน เอา เอาตัวไหนดีนะ เอาตัวนี้ดีกว่า นะครับ โอเค ไปกันเลย ฉากเริ่มต้นเรื่องนะครับ ไม่ต้องดูละ ข้าม นะครับ มาดู รีวิวระบบ อ่า ในเกมกันก่อน ตัวสัตว์เลี้ยงนี่จะมากับตัวหลักตัวละครหลักของเรานะครับ โอเค